วันนี้พาทุกคนมากินขาหมูค่ะ ขาหมูร้าน ชื่อร้านขาหมูนายต้นนะคะ นี่นะคะ ราคาเขานะคะ เป็นแบบว่า เป็นรถเข็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนะ วันนี้เรามาสั่งเป็นคากินะคะ คากิเนื้อหนังนะคะ ทุกคนนะ ใส่กล่องนะคะ มีหนึ่ง ถ้าธรรมดาก็ 45 ใช่ไหมคะพี่ ถ้าเกิดพิเศษก็ 55 ใช่ไหม
เพิ่มไข่ 10 บาท
โอ้ คากิน่ากินมาก เนื้อเปื่อยๆเลยนะคะ ทุกคนนะ คากิเนื้อเปื่อยๆเลย จ้ะ เนื้อหนังด้วย มีไส้ด้วยเนาะ ถ้าเพิ่มไข่ก็ 10 บาทใช่ไหมคะ
ไข่ค่ะ แยกลูก 10 บาทค่ะ
อยู่แถวถนนเสมาฟ้าครามนะทุกคนนะ ถ้าเกิดใครผ่านไปผ่านมานะคะ อยู่ตรงนี้อยู่หน้าหมู่บ้านเอื้ออาทรนะคะ ลำลูกกานะคะ วันนี้เราสั่งเป็นแบบธรรมดาเนาะ ธรรมดาก็ได้เยอะแล้วนะคะ ทุกคนนะ มีเป็นแบบว่าเป็นกับข้าวก็มีนะ ก็จะราคาตามนี้เลยนะคะ ราดข้าวพิเศษนะคะ คากินะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคนนะ น่ากินมากๆนะคะ ดูขาเขาสิ โอ้ย สุดยอดแล้ว ร้านเปิดประมาณช่วงเที่ยงเที่ยงนะคะ ทุกคนนะ เที่ยงเป็นต้นไปเลยนะคะ จนกว่าจะหมดนะคะ นี่นะคะ ถนนเสมาฟ้าครามเข้ามาได้นะคะ อยู่ตรงข้ามกับแมคโครนะคะ แมคโครนะคะ ร้านขาหมูนายต้นนะคะ มากันได้ สแกนจ่ายนะคะ ขอบคุณค่ะ เท่าไหร่นะ 45 โอเคจ้า